ช่วงนี้น้ำลด เห็นขอบฟังเพิ่นทางนั้นครับ สุดยอดอีกแล้ว สามพี่น้องสามนามสกุล
นามสกุลเดียวก็ได้
แม่นบ่
เฮ
เฮ้้
ย
ย งามๆเลยครับ
นี่
อลังการงานสร้างไข่ขาวมือนี่ แต่ละดอกแต่ละดอกสวยๆทั้งนั้น
ดอกนี้ดอกนี้
โอ้ย
ดอกนี้
พออีแม่เฮ็ดไข่ยักษ์
ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
ใหญ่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 
ใหญ่ ดอกใหญ่
ใหญ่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 ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์อู้ยอีพออีแม่ เอิ้นหาอีพออีแม่นะครับปาด
ปาด
เบิ่งฝ่ามือตาเพ่ง ฝ่ามืออุ้ยเบิ่งติล่ะครับ
แต่อาจยังมาเห็นเธอเลยเลย
อุ้ยเห็นเลือดใจก่อน อย่าว่าลีลาเด้อครับเหลือใจก่อนเบิ่งติล่ะฝ่ามืออุ้ย
มามา แล้วอีแล้วมานี่แล้วพ่ออีแล้วพี่น้อง
พออันใดล่ะ
ไข่เขียว
อุ้ยออกเป็นหมู่เลยตัวนี้ อายะอายะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งสองสาม
ยายอาจมันแล้วพี่น้อง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา ที่แน่ๆสิบดอกแล้วครับ
อืม
นี่มานบอบัด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า วันนี้พาพี่น้องเขา เราปลาเห็ดไข่ไม้เก่าไม้เดิมเขาแล้วครับ
แม่นจ้ะ
หลุนไปน้ำกันมื้อนี้สิได้เต็มตาขึ้นมือว่านบ่ คนก็หลายคือเก่าแล้วครับ
ปลาตากแดดเด้อพี่น้อง
หนองบัวตากแดดสองปลานี่แหละครับสามปลาเขียดอน
ปลาสามปลาแค่ดอน
หลุนไปน้ำกันครับมื้อนี้สิตกได้จักสิตกจักปลาเนาะครับ สิมานบ่สิมานแต่ปลาแหลกหรือสิมานปลาสองปลาสามหลุนไปน้ำกันเลยครับ ตุ่มงามๆเลยครับ
น้องเพิ่น
ตุ่มหน่อยตุ่มนึง
ก้อยเพิ่นใหญ่
ตุ่มเม็ดกระแปงครับงามๆเลย ไข่เขียวครับ ใบไม้คุ้มเพิ่นเลยสีออกใหม่ๆ พอดอก ขาวนวลเลยครับ เปิดกระต้องขึ้นดอกขึ้นแตกครับ ขึ้นดอกคนน้อยๆ อุ้ยคู่นี้ครับกำลังงามเลยไข่ขาว ดอกบานกับขาใหญ่
อันนี้จุดทืน
สุดยอดดอกตูมก็งามครับ สุดยอดสุดยอด อ้าวเก็บตุ่มเลย อุ้ยขาวอ้วนๆ สองดอกนี่ปนอิ่มเลยครับ พอตูงามๆอีกแล้วครับ ไข่ขาวไข่โพน ตุ่มกำลังสวย
สุดยอดเลยความงาม
พอเห็นนางวัวครับ เห็ดหน้าวัว ออกเป็นมูเลย โอ้ยเผาแล้วทั้งนั้น บอเผาแล้วครับ อุ้ยออกจากหนังวัวมาไข่ขาวดอกไงครับ ออกในพื้นเลยอุ้ยขา หลังการอีกแล้วดอกบักใหญ่เท่าฝ่ามืออีกแล้ว
ดอกนี้ดอกนี้
อุ้ย
ดอกนี้
พออีแม่เฮ็ดไข่ยักษ์
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ใหญ่
ใหญ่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 
ดอกใหญ่
ใหญ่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 ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์อุ้ยอีพออีแม่ เอิ้นหาอีพออีแม่นะครับปาด
ปาด
เบิ่งฝ่ามือตาเพ่ง
โอ้ย
ฝ่ามืออุ้ยเบิ่งทีละครับ
แต่อาจยังมาเห็นเธอเลยเลย
อุ้ยเห็นเลือดใจก่อน อย่าว่าลีลาเด้อครับเหลือใจก่อนเบิ่งทีละฝ่ามืออุ้ย อุ้ย
มาแล้วมาแล
บาดเดพะโล้
ว
พออีแม่ดอกเดียวปนยิ้ม ดอกเดียวปนยิ้มอีกแล้วไงก็หนาญาติ บังหน้าพร้อม
ใหญ่บ่ใหญ่บ่พี่น้อง
ออกข้างคางให้เบิ้งออกข้างคาง เออผุนดอกซ้ำหนาเลย แชะอ๋อ อย่าดมร้อยสปอร์พอดีเขา <laughs> สปอร์จะขึ้นสมอง พอแล้วเหนียวน้องมัน
หอมหอมหอม
น้องมันบัดนี้อุ้ยลูกเลยว่ามันน้องดอก
โอ้ดอกไงก็มาพอจุ่มแล้ว
พออีแม่เห็ด ไข่
อุ้ย
ยักษ์
ไข่ของแท้
ก็หน่อยดอกนึงครับ แต่กระตองยางซีตั้งสามดอกครับ ดอกที่สี่ อุ้ยเอาอีกแล้วพี่น้อง ขอไข่เขียวใหญ่อีกแล้ว อุ้ยขา
เขียวดอกบอลเลย
พ่ออีแม่ขา อือ เอาเดี๋ยวพอดีมีแล้วครับ
ขา ขาพี่น้องขา
ขาอ้วนๆเลยครับอุ้ยใหญ่กว่านิ้วโป้มือญาติสองเถื่อ
อุ้ย
นิ้วโป้ญาติหน่อยไปเลย
อ่อนซ่อนดอกเห็ด
ไข่เขียวครับ ดอกเดียวพอดีมีอีกแล้ว อุ้ยอีพ่ออีแม่ตูงามอีกแล้ว บานกระดอกซ้ำฝ่ามืออีกที่นี่ครับ มึงมึงแต่ขา งัดมาหนางัดมาหนา
เอิ่นหาพ่อหาแม่ล่ะ พ่อจุ่มเห็ดงามงาม ตุปุ๊
มึงขา อุ้ยนิ้วมือยายอาจหน่อยอีกคือเก่า
เบิ่งพี่น้องให้สะอ่อนดนดนเนียน
มึงขาพี่น้อง นิ้วมือยังมาหน่อยเอาแท้ หรือขาเห็ดมันใหญ่บ่
<laughs> เห็ด ขาเห็ดใหญ่เนาะ
อุ้ยสุดยอด
สุดยอดอีกแล้ว โอ้ยชื่นใจ
แต่ขาก็พอแห้งแล้ว อีพ่ออีแม่อีกแล้ว ตูมนั่นขาบางไงอีกแล้วครับคุณ ตูมบางไงอีกแล้ว อุ้ยไข่ขาวมือนี่สุดยอดเลยครับ ยอดเบิ่งขาอุ้ย อย่าว่าตินอย่าว่าตินิ้วมือยายอาจเถอะนิ้วมือตะเพ่งกันหน่อยเบิ่งติล่ะ คนละใส่เลยก็เฮ็ดพุ่น เหลือออกสองข้างนิ้วโป้เลยขาเฮ็ด อุ้ย ขายังไงก็ดอกตอนนี้ครับเพิ่นบ่ทันบาน เอ้ย อีพ่ออีแม่ขาอีกแล้ว สุดยอดเลยครับดอกนี่คันบานนี่อุ้ย
ขาขาขา
วึงวึงเลย
นี่
พ่ออีแม่ดอกเดียวปนอีมีคือเก่าขนาดแต่ตูมเด้อครับนี่เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
นี่ตะเพ่ง
อุ้ย
ดอก
เอาอีกแล้วพี่น้องอุ
นี่จุ่ม้ยังจุ่มยัง
ย
อีกแล้วอีกแล้ว
ตุ่มใหญ่ ตุ่มใหญ่ขาใหญ่อีกแล้วอุ้ยสามดอกแล้ว อุ้มนี่อุ้มนี่สามดอกแล้วครับ
ปาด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 
สุดยอด สุดยอดเลยเห็ดไข่ขาวมือนี่
พ่ออีแม่เฮ็ดไข่
สุดยอด อืม กำลังงามๆเลย
อือ ได้
แต่ละดอกมือนี่ไข่ขาวครับ อลังการไข่ขาวอีกแล้วมือนี้มีแต่ดอกบิ๊กบิ๊กเลย อ๋อพี่น้องเบิ่งกระตา ได้ปนใหญ่โอ้ได้แกงใหญ่แล้วครับมันปนแหละดอกเดียวปนอิ่ม ได้หลายคาบแล้วครับ
คนดอกเดียวก็กินบ่หมด
มีแต่อีพลอยแม่เฮ็ดเลย แต่ละดอก
สุดยอดอีกแล้วมือหนึง
ลุ่นต่ออีกครับ สิมานซ้ำเลยไข่เขียวกับพอไข่เขียวยักดอกเดียวมื้อนี้บ่ทันพอหมูอีกอยู่ครับ ไข่ขาวมีแต่ ใส่บิ๊กๆมีแต่จัมโบ้เลยมื้อนี้ มื้อนี้ยายอาจเล่นแต่ของใหญ่จับแต่ของใหญ่เลยมื้อนี้
จำปี
<laughs> มีแต่เต็มกำเลยขา
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
เป็นเจ้าของปลากินไปเครื่องดอกแล้วครับ ของแสบ
แย่งกันกินของแสบ
ตูมงามๆเลยล่ะครับ อืม
อลังการงานเห็ดไข่ขาว
ให้พี่น้องเบิ่งงามๆ เฮ้ยแต่ละดอกแต่ละตูม ตูมก็งามบานก็งาม เนาะ เป็นขายาว
คนก็งาม
แม่นติ
แล้ว
เอ้ย
คนก็งามมื้อนี้ อื้อ
ขี้เกียจบอกแล้ว
มามา แล้วอีกแล้วมาอีกแล้วพ่ออีกแล้วพี่น้อง
พออันได้ล่ะ
ไข่เขียว
อุ้ยออกเป็นหมู่เลยตัวนี้ อายะอายะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งสองสาม
ยายอัดมันแล้วพี่น้อง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
อือ
ที่แน่ๆสิบดอกแล้วครับ
อือ
นี่มานบอบัด
มัน
นี่ นี่ก็แม่นครับ ข้างนอกข้างนอกอีกดอกนึง ถ่ายในพี่น้องเมื่อก่อน
อือ
นี่ สี่
มันบ่
สี่ทางนี้ก็สี่ ทางนี้ก็สี่
อือ
ทางนั้นสอง ทางซ้ายยายอาจสอง ทางหลังตะเพ่งหนึ่งสิบเอ็ด สิบเอ็ดดอกครับ
อืมสิบเอ็ดดอก
หมานแล้วหมานแล้ว ได้เวลาลุยแล้วบัดนี้หมานแล้วครับ
อือ
หมานไข่ขาวมีแต่ดอกงามๆมาหมานไข่เขียวมูอีกแล้วครับ นี่
อ๋อ
ทางไหนบัด ทางหน้าก่อน มันก็ซีของปลาเพิ่นก็ขี่ตัวนี้นะครับ นี่ โอ้ยมาทันเวลาอีก <laughs> ผมขึ้นนี้ไปก็เอาบ่ได้ซ้ำ กันบานซ้ำนี่แหละ โอ้ยสิบสองดอกพี่ดอกหนึ่งแน่แค่นี้อีกแล้วนี่
ไหน
นี่นี่อยู่ข้างต้นไม้น้อย เปิดดอก เปิดใบไม้ออก
ใส่หนอใส่
นี่
อืม
สิบสองก็ดอกนี่
อืม เนาะ
ทางกระตาก่อนจังเอาดอกเดียว
คุณดอกหนึ่ง
นั่นแหละทางกระตาสามดอกจังเอาดอกเดียวเอาทางนี้สี่หุ่นมันสามนี่ หุ่นดอกหนึ่ง เอามูนี้ได้มูนี้ได้สิบสี่เลยครับ
เอา
โอ้สิบสอง
ออกไป
เดี๋ยวมันก็สิร้อยมาสิบสี่จนได้ละอันได้เว่าพิษแล้ว สิบสองราคาดีสองดอกตัวสิบสี่
ไม่เก็บของคนกิน ขา
หอย
ขายาวเสียดาย หอยหยังเกาะ
หอยเดือนหน่อย
หอยปลา
อุ้ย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 นานมาแล้วเห็นสิบสี่
ข้าน
นานสองจุ่มบ่บัดนี้บ่พิษเดิมมานจ้อยบัดนี้อย่าอาจคุบเข้าเกือบถือ
อา ข้านเอา
นี่อย่าอาจคุบเข้าเกือบเต้ง
ใส่
นี่
อุ้ย โอ้
นั่นพุ่นจุ่มหนึ่ง
เนี่ย
นั่นสิบห้าบ่บัดนี้
โอ้
อย่าว่าเว้าไปมันแห่งสิพ่อก็จังว่านั่น ไปสิบห้าบ่บัด ดอกสุดท้าย สุดท้ายของ หมูนี่ <laughs> ของมีอีก มาอีกแล้วครับ มีสอง ขาวล้วนคือเก่าครับไข่เขียว มาอีกดอกหนึง คนก็เหลือเครื่องนึงแบ่งกันกิน อุ้ยขาสะอ่อนแต่ขาคนละครับ ขาใหญ่ขายาว ดอกนี้ก็ของแท้เหลือบ่เต็มดอกครับ ขางามๆคือเก่า นี่เลือดแต่ขาครับ ขาเก่าขากระหอมคือเก่าครับ อ้าวมาอีกแล้วครับ ไข่ขาวไข่โพน มีไส้น้อยตอนนี้เพิ่นกระบานแล้วขันไส้น้อย ไส้น้อยก็สวย มาอีกแล้วหนึ่งดอก ไข่ขาวครับ แต่กำลังงามเลยเหมือน สุดยอดอีกแล้วสามพี่น้องสามนามสกุล
นามสกุลเดียวก็ได้
แม่นบ่
เอ
เฮ้้
ย
ย งามๆเลยครับ
นี่
อลังการงานสร้างไข่ขาวมือนี่ แต่ละดอกแต่ละดอกสวยๆทั้งนั้น
อืม
เห็นขาวๆว่าแต่เห็ดโพ่นเห็ดไข่ เห็ดโคกครับ เห็ดครกเห็ดครกไม่ใช่เห็ดทานตัวนี้ แสบคือกันครับ หนึ่งจิ้มน้ำพริก ดอกนี้น่าจะคนเตะครับนี่อยู่ทางยางพอดีเลย ใบไม้บังเพิ่นบ่เห็นอุ้ยขาอวบคือเก่าครับ
นี่
ใบไม้เพิ่นโปกไว้เห็นแต่ขามัน ขาอ้วนๆคือเก่า
อะไรเนาะยางมาเตะ
พวกคนเพิ่นย่างก่อนแล้วเนาะ
เบิ่งสิ
อ้วนอ้วนอ้วนเลย
ว่าไง
อุ้ยผุนดอกหนึงครับ
อุ
หยาดหยาดอุ้ย
้ย
นางกิมดอก
เป็นหยังกูเตะ
นางกิมดอกนี่แยกไปผุนบ้านเธอเลยเลยครับ
เลยเลย
อุ้ย ดอกใหญ่อีกแล้วดอกใหญ่อีกแล้ว เฮ้ยมือนี่ มันจะใส่ดิกๆเลย
โอ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ยจักบาทเนี่ย
เดี๋ยวไม่ออกดีๆเบิ้ง ห่างขาเพิ่น อุ้ยขาอ้วนๆดอกง่ายๆขาอ้วนอีกแล้วครับ ดอกเดียวปนอิ่มอีกแล้ว ดอกเดียวปนอิ่มอีกแล้ว อ่า ขาอ้วงๆขาเนียน เอ้ยแต่ละดอกมือนี่ ให้ภาพบรรยาย หมดคำสิเว้า <laughs> ก่อแดงครับ ใบใหม่เพิ่นหนาออกมาเพิ่นก็โกบเลย งามๆเลยครับ ใบใหม่หนาเพิ่นก็ดันขึ้นได้ครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย อุ้ยขาวอ้วนกอแดงก็งามครับ อุ้ยแต่ละตุ่มพี่น้อง สุดยอดเลยมือนี้
การ งานเฮ็ดไข่ขาว อุ้ย เบิ่งทั่วเบิ่งทั่ว
เบิดตุปุ แต่ละดอกแต่ละดอก
โอ้ยอ่อนซ้อนขา
ดอกก็งามดอกก็งาม
อืม ให้หอมอีกเนี่ย
เป็นเห็ดครกเด้อครับ ครกเห็ดครก ก็กำลังตูมงามๆครับ หนึ่งจิ้มน้ำพริกกระแซบ กำลังสวยๆ หาหกดอกครับ งามเลยครับดอกไม้เพิ่นนาดอกนี้บาน ตรงบ่ได้เลยครับดอกไม้เพิ่นนาอุ้ย สุดยอดเลยดอกนี้ เห็ดโคกอีกแล้วครับ หมูนี่ออกเป็นหมูอยู่แต่เฒ่าหมดล่ะ ทั้งพี่มันเฒ่าครับเอาบ่ได้พี่ ดันไม่ไหม้ ทั้งเท้า ทางนี้ได้อยู่ครับหาหกดอกอุ้ยหมูเป็นไงเลยดิมันบ่เฒ่าเต็มตาเลยครับ เสียบคือกันก็เฮ็ดทานนะเด้อครับนี่ หนึ่งกิมน้ำพริก อ่อนๆ แต่เนื้อเพิ่นบ่หนาซ้ำเฮ็ด ทานดอกครับนี่เฮ็ดทานใหญ่ ตัวที่สองครับ ออกเป็นหมู่ง่ายเลยเพิ่นเฒ่าหมด ซึ่งนี่ตัวปลายมันตินี่ บ่เฒ่าเป็นกระตา เนื้อหน่อยกับบานน้อยเนื้อใหญ่กับบานใหญ่จุ่มใหญ่ครับ ขายาวลงสวง ติดเครือ ดันเครือขึ้นมา ติดเขาเป็นไตเครือผุนดอก อีกเครื่องหนึ่ง ขึ้นมาพี่ลุมพี่ต่างเลยครับ สรุปความมันของเฮามื้อนี้ครับ โอ้มื้อนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด ไข่ขาว มีแต่ดอกเอ้ย บิ๊กบิ๊ก ตุ่มกับตุ่มใหญ่ๆบานกับบานพึ่งวึ่งครับบาน ดอกเดียวปนอิ่มเลยครับมื้อนี้ คิดว่าสิมานเฮามาหมานปลาที่สองเนาะญาติ
แม่นจ้ะ
ปลาแหลกได้ได้เฮ็ดใส่กระตาดอกหนึ่ง
ปลาแหลกได้ดอกเดียว
มาหมานปลาที่สองเด้อครับ ถือว่าหมานอยู่ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับเมื่อยแล้วญาติหิวข้าวแล้ว ญาติสั่น
สันหิวได้บ่แม่นสันสู
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับเพ่งอาญาตมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มานคือเก่าว่าแต่สิบ่มาน
มันแบบสุดยอดเลย คลิปหน้าพอกันไหมจ้าพี่น้อง ว่ามื้ออื่นเฮาสิเลาะทางใดเนาะ ละแวกสามปลาสี่ปลานี่ละเลาะบ้านแถวบ้านพี่น้อง
อยู่แถวบ้านก่อน รอให้ทั้งคณะจรัสเพิ่นบูมกว่านี้ก่อนครับเฮ็ด
แม่นจ้ะ
แล้วจะจึงพาพี่น้องไป พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมานอีกวันโอ้ยสุดยอดมื้อนี้ มื้อนี้สุดยอดไข่ขาวเลยครับมื้อนี้ มีแต่ตุ่มใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยครับ ขาก็มีแต่อีพออีแม่ขา